นี่ฮะน่าชื่นชมนักข่าวช่องเจ็ด นะรักสถาบันโดยที่ไม่ต้อง มีใครบอกใครสอนนะครับแต่มันมีอยู่ช่องหนึ่งฮะ ที่มันออกมาแถลงว่าเออเขาไม่ได้ใส่เสื้อดำนะเขาใส่เสื้อสีอื่นนะโอ้โห ดูมันเขาไม่ได้อยากรู้หรอกมึงไม่ได้ใส่เสื้อดำไม่ได้ใส่ทำเขาอยากรู้แค่ว่าทำไมมึงไม่ใส่เสื้อม่วงแค่นั้นแหละ เนี่ยช่องอื่นเขาก็ใส่กันเนี่ยช่องเจ็ดเขาก็ใส่กันเนี่ยนะ เออแต่ทำไมมึงไม่ใส่ มึงจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีหน่อยไม่ได้เหรอมันอะไรมันจะเป็นจะดิ้นจะตายหรือไงนะมันจะอะไรนะ เออแล้วก็บอกโอ้ยไม่ได้ใส่เสื้อดำแหม แล้วเอาเสื้อสูทมาโชว์ปะโถเอ้ย นะครับแล้วแถมไปไล่ฟ้องชาวบงชาวบ้านเขาอีกนะ โอ้โห ดูไอ้ช่องนี้มันทำสิครับ นะก็ไม่รู้ช่องไหนนะเออ นั่นแหละนะ เออ ในขณะที่ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาใส่เสื้อม่วงกันหมดเลยนะครับ นะ เออ เขาใส่สีม่วงกันทั้งประเทศมีแต่ช่องมึงนี่แหละนะครับ แต่ต้องหาวิธีนะเอ่อแก้ตัวอย่างนั้นอย่างนี้ อืม ทำไมใส่สีม่วงแล้วมันจะเป็นจะตายหรือไงฮะใส่สีม่วงแล้วมันกินข้าวไม่อร่อยหรือไง เออ นะครับ ไอ้ช่องเนี้ยนะ ไอ้ช่อง ช่องทีวีช่องดังเนี่ยนะ เออ มึงดูช่องเจ็ดเป็นตัวอย่างสิเขาใส่โดยที่แบบก็ ก็ใส่โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ ใส่สีม่วงสีม่วงจะสวยงามจะตายพระเทพตอนนี้ก็โดนคุกคามอย่างหนักเลยนะตอนนี้พระเทพอะ ล่าสุดไอ้สามนิ้วมึง ก็ไปป่วนพระเทพอีก ที่อะไรแม่ฟ้าหลวงนะเออ มึงไปเอาดอกทานตะวันไปชูใส่พระเทพอีกอะนะ เนี่ย เออไอช่องเนี้ยช่อง นะ โอ้โห นะครับ ทำไมมึงเป็นอะไรมากกับสีม่วงก็เปล่าฮะ ฮะ นี่ขนาดทีมบุรีรัมย์นะเขายังใส่สีม่วงเลย นะ ทีมบุรีรัมย์เนี่ยล่าสุดไปเตะบอลกับบางกอกกล๊าสเนี่ยแพ้ไป ห้าสี่ เนี่ย เออ นะครับก็ยังใส่สีม่วงทั้งทีมเลย เออ นะ โอ้โหนะ เป็นอะไรนะช่องนี้นะครับสงสัยผู้บริหารมันนี่คงจะแบบแบบไอ้พวกสามนิ้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ผู้บริหารมันคงจะเป็นพวกส้มเน่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ นะ เออ ก็ใส่สีม่วงซะก็จบแล้ว นะ ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่เสื้อม่วงก็ไม่ต้องใส่ สีดำก็ได้นะคนก็ดูออกหรอกว่าเสื้อดำไม่ดำอ่ะคนก็ดูออก นะครับคนประชาชนก็ไม่ได้โง่ นะ เออ แหมเอาเสื้อสูทมาโชว์แล้วบอกไม่ได้ใส่สีดำตัวแล้วเสื้อข้างในมันสีดำมันคืออะไร ใช่ไหม เออ แก้แก้ตัวมาได้ยังไงวะเออ มึงมึง ใส่สีดำสงสัยนะครับบิดามารดามันไว้อะไรบิดามารดามันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะหรือไว้อะไรผู้บริหารมันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ เออ นะ คนพวกนี้ไม่ไหวครับนะ จิตใจมันมันบ่งบอกอะนะครับนะ เออแล้วเที่ยวไปฟ้องชาวบงชาวบ้านดูดูอีกต่างหาก นะที่ตัวเองนี่แซะคนอื่นได้แต่พอโดนแซะคืนนี่รับไม่ได้ นะครับคนพวกนี้แต่เห็นว่าเออทางอะไรนะ ทาง ป้าอะไรป้าอยุธยาบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะหาทนายไปช่วยสู้ว่าอย่างนั้น เออ ใครโดนฟ้องใครโดนอะไรก็ไปติดต่อป้าอยุธยากันแล้วกันดู นะครับนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ